โอเค สวัสดีครับผม นะครับพบกัน อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับในการสอนนวด บำบัดแก้อาการนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนวดบำบัดแก้อาการ แก้ไหล่แล้วก็แก้แขนนะครับผม เป็นตำราของนะครับ มูลนิธิสาธารณสุขกับการพัฒนานะครับผม แพทย์แผนไทยเล่มหนึ่งการนวดไทยเล่มหนึ่งนะครับ ก็นำมา สอน เกี่ยวกับการแก้อาการบำบัดอาการนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ทั้งหมด 18 ท่าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการนวดบำบัดแก้อาการไหล่แขนจะมีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ท่าแรกนะครับ จะนวดเนิน นิ้วโป้ง นะครับ โดยหัน นิ้วโป้งของหมอนะครับ ออกไปทางด้านปลายนิ้ว นะครับ จะซ้อนนิ้วมือแบบนี้ หรือจะใช้นิ้วเดียว ก็ได้ นะครับ ท่าที่2นะครับ เหมือนกันนะครับ จะวาง ปลายนิ้ว นะครับหันปลายนิ้วโป้งนะครับ กลางฝ่ามือนะครับ หันไป <coughs> ในแนวนิ้วกลางนะครับ กลางฝ่ามือ นวดออกไป ในการกดนะครับ กด แก้อาการนี้จะกด นาน 10 วินาทีนะครับ หรือตามแต่อาการ นะครับ ยิ่งเป็นมากก็ยิ่งกดนาน ยิ่งดีนะครับ ต่อไป ท่าที่3เนินนิ้วก้อย ทำเหมือนกันนะครับ การใช้นิ้วมืออย่าลืมนะครับ เอามาใช้นะครับ ท่าทางการนั่ง การใช้นิ้วมือนะครับ การกดน้ำหนักกดนะครับ เอามาใช้ให้หมด 3 จุดผ่านไปนะครับ จุดที่ 4 แนว นิ้วโป้ง แขนท่อนล่าง แขนด้านในนะครับ เราจะใช้ <coughs> หลักการก็คือ การนวดคลาย นิ้ว คลาย นะครับ นวดคลายไปกลับนะครับ 3-5 รอบเหมือนกัน แล้วจึง ลงนิ้ว ตาม ถ้าอาการเป็นที่ข้อมือก็นวดลงไปหาอาการ ถ้าอาการเป็นที่ ข้อศอก ก็นวดไปหาข้อศอก ถ้าอาการเป็นที่ไหล่ ก็นวดไปหาอาการเป็นที่ไหล่ นะครับ ต่อไป ท่าที่ 5 ท่าที่ 5 นี้จะเป็นแขน <coughs> ท่อนบน ด้านใน แนวนิ้วโป้ง แขนท่อนบนด้านในแนวนิ้วโป้งนะครับ ลักษณะการนวดก็จะเหมือนกัน ครับกดหน่วงเน้นนิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะใช้เทคนิคในการ <coughs> โยกยืดกล้ามเนื้อเอานะครับ เหมือนกับยืดหนังสติ๊ก นะครับ เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับ จากที่ตึงแล้วก็ให้หย่อนลงนะครับ ต่อไป ท่าที่ 6 นะครับ 6 นี้ จะนวดแนวนิ้ว ก้อยนะครับ แนวนิ้วก้อยแขนด้าน ในท่อนล่างแขนท่อนล่างด้านในแนวนิ้วก้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่ 8 นะครับ จะคว่ำมือแบบนี้นะครับ นิ้วคู่คว่ำมือเหมือนกันนะครับ ในการใช้นิ้วมือ นะครับ หลักการเดียวกันนะครับ กดหน่วงเน้นนิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ต่อไปนะครับท่าที่ 8 9 10 11 8 9 10 11 จะอยู่ที่ <coughs> โคน นะโคนนิ้ว หัวแม่มือกับโคนนิ้วชี้นะครับ ต่อไปท่าที่ 12 นะครับ เป็นข้อมือแบบนี้และนวดแขนด้าน นอกนะครับ แขนท่อนล่างด้านนอก นะครับ แขนท่อนล่างด้านนอก หลักการในการเหมือนกันนะครับ จะคลาย นิ้วคลายโดยการใช้ส้นมือนะครับ อันนี้นวดให้นวดเป็นบำบัดอาการเป็นแนวทางในการบำบัดรักษาอาการนะครับ ส่วนจะไปพลิกแพลงเอาแบบไหน ก็ตามแต่ของหมอบุคคลเท่านั้นนะครับ ต่อไป <coughs> ท่าที่ 13เป็นแขนท่อนบน ด้านนอก ต่อไป ท่าที่ 14 แขนด้านนอก แขนท่อนล่างด้านนอกนะครับแนวนิ้วก้อย ต่อไปท่าที่ 15 นะครับ 15 นี้เราจะนวด แนว แขนท่อนบน แขนด้านนอกนะครับท่อนบนนะครับ แนวนิ้วก้อยนะครับ ต่อไปท่าที่ 16 กดจุดใต้รักแร้นะครับ จุดนี้นะฮะ <coughs> จะมีเส้นประสาทนะครับ วิ่งมาจาก ไขสันหลังนะครับสันหลัง มาแนว นิ้วก้อยนะครับ กดจุดตรงนี้นะครับ เทคนิคในการกดจุดนะครับถ้าเรียนรู้เกี่ยวกับ anatomy หรือกล้ามเนื้อนะครับจะรู้นะครับเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทจะรู้นะครับว่าทำไมถึงกดจุดตรงนี้นะครับ แล้วจะแตกหน่อแตกแยกย่อยออกไป เราจะรู้ลึกยิ่งขึ้นนะครับในการแก้อาการบำบัดอาการ ต่อไปจุดที่ 17 <coughs> จุดราก ใต้รากขวัญ จุดใต้รากขวัญนี้จะมีกล้ามเนื้อนะครับ ที่ทางคลินิกเขาแก้ไขกันอยู่นะครับ มีปัญหากันเยอะแยะมากมายที่มาหาหมอนะครับ จุดใต้รากขวัญนี้นะครับ แต่จุดตรงนี้แถวๆนี้บริเวณนี้จะเป็นต้นของกล้ามเนื้อ pectoralis minor ก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กของหน้าอก pectoralis major ก็คือมัดใหญ่ ส่วนลึกลงไปอีกก็จะเป็นกล้ามเนื้อของ scalene หรือว่ากล้ามเนื้อจากกระดูกคอมาเกาะที่กระดูกซี่โครงซี่ที่1ซี่ที่2นะครับ ปัญหาตรงนี้จะเกิดกันเยอะนะครับ จะใช้ในการกดแบบนี้นะครับ มือซ้อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะซ้อนแบบนี้ กดแล้วค่อยๆโยกนะครับ ทำไปประมาณสัก <coughs> 3-5 รอบนะครับ เช็คดูด้วยนะครับ อาการตรงไหนที่เป็นนะครับ เราต้องเช็คให้หมด ต่อไปท่าที่ 18 จะเป็นแนวกระดูกสะบักนะครับ แนวกระดูกสะบักจะนั่ง หรือว่าจะแทง หรือว่าจะเป็นท่านอนคว่ำก็ตามแต่หมอจะแก้อาการตรงนั้นนะครับ โอเค อันนี้เป็นแนวนะครับ เป็นแนวทางในการสอนนะครับ ให้เป็นแนวทางในการบำบัดแก้อาการแก้ปวดไหล่และก็แขนนะครับ โดยมีทั้งหมด 18 ท่าด้วยกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแพทย์แผนไทยนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่บำบัดอาการกันอยู่นะครับ จะได้รักษาไปแนวแบบแผนแพทย์แผนไทยของเรา อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย อนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านแพทย์แผนไทยของประเทศไทยเราสืบต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยดีเมืองระยองนะครับ สังกัดพิกัดอยู่ที่วัดมาบคา จังหวัดระยองนะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่ได้มาร่วมนะครับ กดไลค์กดเข้ามาดูนะครับ ของหมอแป๊ะนะครับ ของศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยของเรานะครับ ผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ